กับเจ้าตัว Hyundai H1 นะฮะตัวนี้รุ่นพิเศษผลิตแค่ 300 คันเท่านั้นเอง แล้วก็ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ปี 2019 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 116,000 กิโล รับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะครับ เหลือเพียง 895,000 บาทนะครับ ซื้อเงินสดไม่มีแวกนะครับ นี่นะครับ จัดมาให้แล้วนะครับสำหรับรถตู้นะครับ VIP นั่นเองนะฮะกับเจ้าตัว Hyundai H1 นะฮะตัวนี้รุ่นพิเศษผลิตแค่ 300 คันเท่านั้นเอง แล้วก็ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ปี 2019 นะครับนะเป็นตัว Minor Change นะครับ ราคาป้ายแดงอยู่1.6 ล้านนะฮะตอนนี้นะครับ เหลือเพียง 895,000 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะซื้อเงินสดไม่มีแวกนะครับ ใครที่สนใจนะฮะอย่าคิดเยอะนะครับ มาดูรถมา test drive กันก่อนนะฮะคันนี้สวยมากตั้งรถจอดอยู่ที่เสรีไทย 64 นะฮะ SP Center Car ของเบ้งสาขา 2 นะครับอ่ะตัวรถจะได้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ A2 เครื่อง 2.5 นะครับโฉม Minor Change ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ body part เดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะยางเฟอร์เคนปี 2024 นะครับ เอาไปใช้นานๆเลยนะครับล้อแม็กขอบ 17 ดิสเบรก4ล้อนะครับอ่ะมาดูในส่วนตัวด้านหน้านะครับคันนี้ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะฮะสวยๆเลยนะครับ มันจะแตกต่างกับตัว e m p e n c y นะฮะที่จะเป็นเบาะสีเบจนะครับปกติเราไม่ค่อยได้เห็นนะฮุนไดนะครับเบาะจะเป็นสีเทาแบบนี้อ่ะพวงมาลัยนะครับสีก้านแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็เป็นพวงมาลัย multi cruise control นะครับจอติดจอ Android มาให้เรียบร้อยเกียร์ออโต้ต่างๆ มีมาให้หมดนะครับด้านหน้านั่ง 3 คนได้นะนี่เลยนะครับ พับได้หรือว่านะจะนั่ง 2 คนก็ได้มีสลูปมาให้นะครับสลูปต่างๆ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่ะมาดูนะครับในส่วนตัวห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะ 3 แถวนะครับนะนั่งได้ 9 คนนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยมันสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับจะหมุนก็ได้นะ ตัวนี้นะครับ มันจะหมุนยากหน่อยนะครับมันจะหมุนยากหน่อย นี่มันจะพับนี้แล้วก็จะหมุนแบบนี้ได้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะฮะนี่ถือว่ามันเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งาน แล้วก็มีสลูปมาให้นะครับ จอนะฮะตรงนี้มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอากุญแจมาไม่งั้นจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะมีตัวจอมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะประตูยังไม่ไฟฟ้านะครับเพื่อนๆนะครับ รถบางๆเลยนะ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้าย LED แบบนี้ มีเซ็นเซอร์ 4 จุด มีกล้องถอยหลังนะครับ กระจกต่างๆนะครับ ก็เป็นกระจกเดิมโรงงานนะครับ เปิดฝาท้ายมายังเป็นฝาท้ายแบบ manual นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ เบาะแถวที่ 3 เนี่ย สามารถดึงนะครับแบบนี้ได้ถ้ามีคนนั่งนะ ถ้าไม่มีคนนั่งก็นะครับผลักนะครับก็เก็บของได้สัมภาระต่างๆนะครับ ก็ลองดูนะฮะใครที่สนใจนะฮะที่กำลังมองหานะฮะกับเจ้าตัว Hyundai H1 นะครับ ตัวรุ่น Limited T คันนี้นะครับ น่าสนใจมากเลขไมล์อยู่ที่ 116,000 กิโลนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยปลอดศูนย์นะครับ สนใจนะครับ มีเบอร์เธอเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับนะ ติดต่อมาได้หรือว่า add ไลน์อยากดูรูปเพิ่มเติมนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ มี book service ต่างๆ ครบหมดเลย คันนี้สวยแน่นอนนะครับ ขับดีมากช่วงลงช่วงล่างนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะฮะซื้อจากคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมเลย Promotion พิเศษ รับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์มีบริการส่งรถให้นะฮะถ้าสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเจ้าตัว Hyundai H1 คันนี้ด้วยนะครับนะก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ SP Car 186 ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้านะฮะว่าจะรีวิวรถรุ่นไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ